สบายดีสบายดีทุกคน
สบายดี
หลังจากห่างหายไปโดนโดนแฮง <laughs> ปี้งกุ้ง
กินหยังเกาะ
ช่วงโควิด กักตัว สิออกไปไสก็ลำบาก
กินไก่ไข่หลัง บ่แม่น <laughs> บ่ได้เจอสองอ้ายน้องโดนเนาะ แล้วก็
นั่นแหละ
สองหน่อยก็เกียมสิปิด
แต่ยังบ่ทันปิด
เออ เอา เริ่มเนาะ มื้อนี้เฮาสิกินอาหารหรูหราหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามื้ออื่นก็สิแม่นประเภท
แกงเห็ด
เห็ด ตำหล่อบักขามบ่ หยังประมาณนี้แหละ เงินเบิดเนาะ
กินมื้อหนึ่ง
อันนี้เป็นอาหารไอ้สายฟ้าเนาะ อาหารไอดอล
คือเก่าประจำเฮา
แม่น ไอดอล ไอดอล แล้วเราฝากมาให้เนาะ คือว่าใหม่
กับปิ้งปลาหมึก
ปลอดภัย สะอาด
ปิ้งให้พร้อมอีก
แม่น ปิ้งให้พร้อมอีก
สุดคุ้มเลย
โอ้ สุดยอด โตใหญ่ ไซส์มันนี่ มาใกล้ๆ เลย เห็นบ่ ไซส์มัน
กุ้งอีหยังวะ
สามารถสั่งซื้อได้เนาะ คันไผอยู่ปากเซอยากเนาะ ก็บ่ได้ใส่สารฟอร์มาลงดีแน่นอนเนาะ สด รับประกัน เพราะกินอาหารอยู่ตลอด
ลองปลาหมึก
กินอาหารหรือกินกุ้ง
กินกุ้ง
มีสองแจ่ว นี่สิเป็นแจ่วขิงมาใหม่
โอ้ แจ่วขิงบ่ เอา มื้อนี้กินแบบ หลังจากที่กินต้มหมี่กับปลาปองหล่นนะ <laughs> กินแนวดีนะจักมื้อ มื้อนี้ใส่ชุดออกกำลังกายนิดนึง
กินแล้วก็แล่น
กินแล้วก็แล่น แต่จ่อยดอก
แบบนี้ได้ทุกมื้อ โอ้ย
ส่งจ่อยดอกมา โอ้ สิ แกะไปแกะมานี่ก็สิ 10 นาทีไปแล้วเนาะ บ่ได้กินดอก บ่ได้คัก โอ้ สินะ หลังจากที่เราบ่ได้ถ่ายคลิปโดนเนาะ โกโปรก็สากบ่เข้า ก็เลยสากอยู่ตอนนี้ ใส่ไอโฟนถ่ายเนาะ โทรศัพท์ถ่ายก่อน
มันก็สิแบบหน้าดำๆ แหน่นิดนึง มันสิตื่น
โอ้ ลองแจ่วนี่ก่อน แจ่วขิงมาซั่น
แซ่บได้คักนะ โอ้ มันคือแมงวันหลายแท้วะช่วงนี้
แมงวันก็อยากกินนำเนาะ นี่ปิ้งปลาหมึกเนาะ โลหนึ่งสองโต
โลหนึ่งวะ
แม่น ใส่มือได้ บ่เป็นหยัง มันโตใหญ่ เพราะว่าเฮาอยู่เฮือนหลังเดียวกัน วัคซีนก็ฉีดแล้ว บ่เป็นหยังเนาะ
ก็ยังบ่ทันครบโดส
ยังอีกล็อตหนึ่งก็แม่นวันที่ 22 ไปสักใหม่
ไผแบบบ่ทันสักก็ฝากไปสักอะ
มันจะจ่อย ใส่มือเลย
ไม่ถูกก็มีแล้ว
มือกล้องกินบ่ได้เนาะ มือกล้องแบบแพ้อาหารทะเล
พี่โจ
ตกไปตกมาวะมึง
แล้วเดี๋ยวมันก็แพ้อีหลี คนสองจ้า
อ๋อ
ตัวใหญ่แฮงเนี่ย
สังเกตง่ายเนาะถ้ากุ้งมันสด มันจะมีมันอยู่หัวเนาะ
มันกุ้ง
เออมันกุ้งจะเห็นมันอยู่โอ้ย
แบบนี้
เฮีย
โอ้ โอ้ <laughs> แพนด้าโดด
แพนด้าก็อยากว่าเจ้านายใจเย็น
โดดสูงเติบนะ
ตอนนี้ก็แบบทางบ้านเขาก็บ่ให้ออกไปไสเนาะ จะมีบริษัท จัดส่งสินค้า มาส่งเนาะ ทางอ้ายแล้วก็ฝากกันเขามาส่งทางเขาบ้านเขาก็ออกไปเอา
เพราะเขาตันหัวบ้านบ่ให้ออกไปด้วย
ออกไปนอกก็ต้องใส่แมสใส่หยัง เพื่อความปลอดภัยเนาะ
ถ้ามันจำเป็นก็บ่ต้องออกดีกว่าเนาะ อยู่เรือนเพื่อสะ แสงจะสิเบิด ถ้าสิถ่ายไว้ก็มันแดดเนาะ
แสงก็สิเบิดเนาะ
ทำอย่างผู้ดี
อากาศร้อนเนาะเบิ่งแสงตะเวนกำลังตกดินเนาะบาดกล่องมันนิดนึง เออ กลับมาคืนกลับมาคืนพอแล้วอย่าไปถ่ายมา เอาได้กินอาหารทะเลจากบาทหนึ่งเนาะ
จากที่ว่าเราอยู่เรือนเกือบเป็นเดือนมา ตั้งแต่ล็อกดาวน์เนาะเกือบเดือนละ
สิเป็นเดือนหนึ่งนะเอาอยู่นี่
โหโทปานใดสิเบิดจักเทื่อ
เป๊ะเป๊ะ แพนด้า เขาอยู่ตะดนกับบ่เฮาเขา เดินไปกับแรงกลับมาคืน เบิ่งว่าสิกินได้จักโตเนาะเพราะว่าก็ต้องจงๆไว้คือกัน เอิ้นว่าการกินยั่ว
อันสองตัวก็ยังจุกล่ะ แต่ว่ามันบ่มีไข่เนาะ หรือว่ามันบ่แม่นแนวมันวะ
มันกุ้งไข่ตัวนี้
บ่ แซ่บ หวาน
กุ้งสดมันต้องมี จะมีไข่เอ้ยมีเคยไหม ไข่มันกุ้ง
มันกุ้ง เต็งบอกอยู่เมื่อกี้ก็ลืม ละนาย เริ่มเท้าแห้งเลย <laughs> เริ่มลงหน้าลงหลังแล้วเด้ มาเด้อทุกคน
ເອະ
ພະຍາຍາມມາ ມາ ມາ.
ກິນນ້ຳອື່ນມານ້ຳເຮົາກໍໄດ້. ແຊບ ປາໝຶກ.
ບໍ່ມີຜັກກິນເລີຍ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ອອກບ້ານ.
ໝາກໍຄົບກັນແລ້ວກໍຖືກຢູ່. ລາຍການເຮົານີ້ດຽວຈິບຫາຍ.
<laughs> ໄລ່ໝາຢູ່ ມາກິນກໍໄລ່ໝາຢູ່ເນາະ. ບໍ່ເຫັນຫວາ ໂຄດຫວານເລີຍ ຫົວມັນນີ້.
ຫຼັງຈາກທຸກຄົນກໍຖາມຫາວ່າປິດຊ່ອງແລ້ວບໍ່ໜ້ອຍ ຫຼືວ່າເຮົາຊ່ອງໄອ້ນ້ອງ
ຍັງ ຍັງ
ບໍ່ໄດ້ປິດຊ່ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ອງ Sophana ກໍຊິແມ່ນເຮັດເພງຢ່າງດຽວ ເພາະວ່າກະເຫຼືອຖ່າຍກັບລູກທີມງານ ເຄີຍນ້ອງໆເດືອນອັນນີ້ນະ
ເອົາໄວ້ເຮັດແຕ່ເພງ.
ນັ້ນຊິມາເຮັດຊ່ອງໄອ້ນ້ອງ ຊ່ອງນ້ອຍເນາະ. ຊ່ວງໜຶ່ງພວກເຮົາກະກັກໂຕ ແລ້ວກະເຊຟໆຕົວເອງແດ່ ລະວັງກັນແດ່.
ແທບບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສເລີຍ ຢູ່ເຮືອນເບິດມື້ເລີຍ.
ມື້ທີ່ເຮົາໄປສັກວັກຊີນໂດສທີສອງ ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຊ່ອງນ້ອຍເນາະ. ເຮົາຊິເລີ່ມຖ່າຍ
ເພາະວ່າເຂົາຄືຊິແບບ
ຈາກມື້ນີ້ກໍຊິຖ່າຍຕໍ່ແລ້ວ ມື້ອື່ນກໍຊິຖ່າຍໃໝ່. ຈະເປີດປະເດີມຄື ຄລິບແບບຄືອັນມີຊິກິນກ່ອນສັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕໍ່ໄປກະດອກບັກຂາມ ບັກມ່ວງ ເຫັດເຟືອກ ຫຍັງແຖວນີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເປັນ ເຫັດເຜິ້ງ ເຫັດເຜິ້ງ ລືມໄປ. ອັນນີ້ກໍແມ່ນຮ້ານໄອໂດ ຫຼືວ່າໄອດອລໃກ້ໆນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຢູ່ຫຼັກ 4 ເຮົາກໍຢູ່ຫຼັກ 5 ຫ່າງກັນຫຼັກໜຶ່ງເທົ່ານັ້ນ. ແລ້ວກໍໃຫ້ບໍລິສັດ
ຂົນສົ່ງ
ຂົນສົ່ງ ເຂົາເອີ້ນຫຍັງວະ ຂີ່ມາໃຫ້ ທັນໃຈ ມັນ ແຕ່ເຂົາບໍ່ໄດ້ສະໜັບສະໜູນທັນໃຈ ແຕ່ກໍຂອບໃຈທີ່ນຳມາສົ່ງເນາະ.
ເຂົາກໍຢ້ານໂຄວິດຄືກັນແຫຼະ ເຂົາຍັງເອົາມາສົ່ງໃຫ້
ແມ່ນ ເຂົາກໍຢ້ານເນາະ ເຮົາກໍຢ້ານ ເຂົາກໍຢ້ານ ຕ້ອງກັນ
ຕ່າງຄົນຕ່າງຢ້ານກັນ.
ໃສ່ແມສ ກັບມາລ້າງມືໃສ່ແອລກໍຮໍຄັກແນ່ ໃສ່ແອລກໍຮໍໃສ່ສະບູ ມືຈົນຫຼອກ. ເອົາອີກຕົວໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າປາໃຫ້ກຸໄກ່ນຳແດ່ ແລ້ວກະພໍ່ນຳເນາະ ພໍ່ຈັກໄປໃສລະ ໜ້າຈະເມົາ <laughs> ຢູ່ໃນເຂົາກໍຈັບໄປແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ຄອບຄົວເຮືອນຊານກໍໄດ້.
ນີ້ຊີ້ນມັນ ໃກ້ໆ ເຂົ້າມາໃກ້ໆ ນີ້ ກໍຖືວ່າສົດທີ່ສຸດໃນປາກເຊລະ ຮ້ານນີ້ລະແມ່ນເນາະ ກໍຄືແບບຜ່ານ ອຢ ຄັກແນ່ ໝາຍເຖິງຂາຍມີແຕ່ມາດຕະຖານຄັກແນ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິຂາຍແບບມົ້ວຊັ້ວ. ອັນນີ້ແມ່ນຮັບປະກັນໄດ້ຮ້ານນີ້ ເຊື່ອຖືໄດ້ເນາະ. ແມ່ນ ແຊບ ຫວານຈ່ອຍໆ ຫວານກວ່ານີ້ກໍຊິແມ່ນກິນບໍ່ນ້ຳຕານນັ້ນລະ.
ເອົານ້ຳຕານມາກິນ. ອີ່ມແລ້ວນີ້ ຈຸກລະ. ແຊບເນາະ ແຈ່ວຂີງ.
ແຈ່ວຂີງແຊບ. ຊ່ວງນີ້ມັນກໍຮ້ອນແລ້ວເນາະ ອາກາດຮ້ອນເປັນຮ້ອນເລີຍ.
ແດດເບິດມື້ເລີຍນະ. ຈັກນາທີແລ້ວເຢັນ?
ໄປທຳເຢັນນັ້ນດິ. ໄດ້ແລ້ວສ່ຳນີ້.
ໂອເຄ ປິດ.
ໂອເຄເນາະ ປະມານນີ້ລະ ເພາະວ່າແສງມັນເບິດແລ້ວ ມື້ໜ້າຈັ່ງຊິຖ່າຍ ສອງອ້າຍນ້ອງພາກິນຄືເກົ່າ ຈັ່ງຄ່ອຍເບິ່ງ.
ຖ້າວ່າມັນບໍ່ໄດ້ອອກເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ.
ເບິ່ງຂອງຢູ່ຂອງກິນກັນເນາະ.
ເບິ່ງຂອງກິນຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນຊິເປັນຕາຖ່າຍໄດ້ບໍ່? ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງເນາະ. ບໍ່ທັນໄດ້ປິດເນາະ ຊ່ອງເນາະ ຢືນຢັນ
ຢ່າຟ້າວລືມຊ່ອງນາງນ້ອຍເດີ. ຊ່ອງນາງນ້ອຍບໍ່ທັນໄດ້ປິດ ຍັງຊິຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງຄືເກົ່າ. ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍຈ້າ.
ຂອບໃຈທຸກຄົນ.